สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดแต่ใดก็ตาม ลูกหลานบริวารของภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะ ที่ใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายเทคนิคทางใดๆก็ตามทางจิตนะในการปิดกั้นจิตในการสะกดจิตในการควบคุมจิตในการชักจูงจิตทั้งหลาย นะหรือว่าปิดกั้นปิดบังอารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายไว้ก็ตาม นะใช้คำโกหกหลอกลวงนะใช้ข้อมูลเท็จทั้งหลาย นะยัดใส่ ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะใช้ความรู้สึกนึกคิดเทียมของตนยัดใส่ผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะใช้อิทธิฤทธิเดชในการปั่นจิตปั่นใจใช้เงื่อนไขในจิตในใจใช้ปมในจิตในใจใช้ความน้อยอกน้อยใจคอยใช้ความโกรธเคืองใช้ความปฏิเสธปฏิฆะ นะของในจิตในใจของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายมาขยายความนะจนกลายเป็นความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งการด่าทอการบริภาษใดๆก็ตามนะก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคีก่อให้เกิดความเหินห่างหมางเมินนะก่อให้เกิดความ แตกแยกซึ่งกันและกันในทีมโปรดก็ตามในครอบครัวทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าใช้อิทธิฤทธิเดชในการดลจิตดลใจนะกีดกันให้ไกลห่างจากพระสัทธรรมก็ตามจากองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือครอบครัวก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการกลั่นแกล้งรังแกนะก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยก่อให้เกิดทุกข์โทษในกายทั้งหลายนะจนต้องหาหมอผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการดลบันดาลให้เกิดความติดขัดข้องคานะในธุรกิจการงานการค้าการขายนะการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะการสร้างการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในครอบครัวก็ตามนะของผู้โปรดทั้งหลายก็ตามนะแล้วก็การใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการดลบันดาลให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเงินการงานทั้งหลายนะ ก่อให้เกิดความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งใดๆก็ตามในหน้าที่การงานในธุรกิจการงานทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะปิดกั้นปิดบังรายรับใดได้ทั้งหมดทั้งมวล นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามนะที่เคยใช้คำโกหกหลอกลวงทั้งหลายนะในการปั่นจิตปั่นใจทั้งหมดทั้งสิ้น นะการ ดลบันดาลให้เกิดความเจ็บป่วยฉับพลันใดๆก็ตามเจ็บปวดฉับพลันทั้งหลาย นะแล้วก็การใช้เงื่อนไขข้อมูลทั้งหลายปั่นจิตปั่นใจทั้งสองฝั่งฝ่ายไหนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามนะฝ่าย ฝ่ายเอ่อ ที่ถูกปั่นทั้งหมดทั้งมวลนะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองการความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกันความบีบคั้นกดดันกันความทนได้ยากกันความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะกลายเป็นทุกข์โทษนะกลายเป็นพันธะพันธนาการเหนียวหนืดเหนียวแน่นกลายเป็นทุกข์โทษเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีผู้สั่งการให้กระทำก็ตามทีนะผู้ส่งจิตมากระทำจากระยะไกลก็ตามทีนะให้มีส่วนในการสะกดการจองจำโดยวิบากตัวมันเองนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ และสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิด นะก็ขอให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป และสิ่งใดก็ตามที่แอบแฝงนะให้ ใช้ความสามารถใช้บารมีของผู้โปรดทั้งหลายนะในการทำวัตถุธาตุใดๆก็ตามนะใช้ในการสร้างรูปลักษณ์รูปเหมือนองค์คุณนะหรือว่าสร้างวัตถุพลังงานอะไรบางอย่างก็ตามแต่แฝงไปด้วยพลังงานมืดนะส่งผ่านไปยัง โลกสังคมโดยรวมนะก่อให้เกิดความมืดแผ่กระจายไปก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะไม่ว่าจะทำในวัดนอกวัดก็ตามก็ขอให้ทำให้สำเร็จล้มเหลวโดยทุกประการเถิด นะเพื่อกันกรรมต่อๆไปให้ผู้โปรดนะแล้วก็ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณกรรมนะของภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายนะก็ทำด้วยกายวาจาใจที่ฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมทั้งหลายนะเจตนาชั่วร้ายแอบแฝงใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนะ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของ ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส อ่ะหยาดน้ำอีกหน่อย อ่ะมา ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด